จาก chatbot มึนๆที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราก็จะเปิด service ไว้นะครับ ให้มีการพูดคุยกัน แต่เราจะใช้ Selenium นะครับ โดยใช้ Python เขียนเนี่ยเข้าไปคุยติดต่อกับ chatbot โดยอัตโนมัตินะครับ โดยอ้างอิงจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ run ให้ดูเลยนะครับ ก็เริ่มติดต่อจะคุยกับ chatbot แล้วนะครับ อันนี้ก็ส่งไปคุยนะครับ chatbot ก็จะตอบนะครับ โอเคครับ ก็ส่งไป100ข้อความนะครับ อันนี้ก็จบละ